สวัสดีครับทุกคนอยากที่จะจัดของเร็วแบบนี้ไหม คือมันไม่ได้แบบจบภายในแบบคลิก2คลิกหรอกมันก็ต้องคลิกเยอะอยู่ดีแต่คุณจะคลิกเร็วขึ้นเยอะเลยถ้าคุณดูคลิปนี้จบครับ สำหรับเกม ARC Raiders เนี่ยมันเป็นเกมที่เหมือนแบบจัดของ Simulator ย่อมๆเลยครับเพราะมันเป็นเกมแนว Extraction Shooter เนาะคือในตอนนี้ปัจจุบันนะมันยังไม่มี preset ที่แบบกดคลิกเดียวแล้วจัดของให้เราเพราะงั้นเราต้องจัดของด้วยตัวเองและจัดของให้เป็นเว้ยเพราะงั้นเรามาเริ่มกันที่การจัดคลังเลยครับการจัดคลังเนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากและถ้าเราทำได้เร็วเราจัดคลังได้ดีหลายๆอย่างชีวิตมันจะดีขึ้นเยอะเลยเว้ยมันจะหมดปัญหาแบบคลังเต็มหรือว่าไม่รู้ว่าเราควรที่จะเก็บอะไรหรือว่าเราจะขายอะไรในวันนี้ผมก็เลยทำ guide มาแนะนำกันครับ โดยที่ในคลิปนี้เนี่ยจะแนะนำตั้งแต่การจัดของให้ไวกับอะไรก็ตามที่เราควรเก็บหรือควรขายเพราะงั้นมาเริ่มเลยครับโดยที่สำหรับส่วนตัวของผมนะอย่างแรกเลยครับเวลาจัดของเนี่ยผมจะไว้ที่ Augment แล้วก็เลือกกระเป๋ามาสักอันหนึ่งครับถ้าเราของ full แล้วไว้แบบเราลึกๆละหรือว่าเรามีกระเป๋า Survival เนี่ยผมจะใช้กระเป๋า Survival เสมอเลยผมจะไม่ใช้กระเป๋าอื่นเลยครับเพราะว่ากระเป๋า Survival เนี่ยเป็นกระเป๋าที่แบกของได้เยอะที่สุดและใส่เกราะฟ้าได้ซึ่งน้ำหนักเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากในเกมนี้เพราะว่าถ้าเราแบบยิงมาเยอะๆหรือว่าเข้าไปรู้เยอะๆเนี่ยสักพักอะแป๊บๆหนึ่งอะของเต็มหรือไม่ก็น้ำหนักเกินกระเป๋า Survival เนี่ยเป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็ครบครันที่สุดละเพราะว่ากระเป๋าแต่ละอันเนี่ยมันจะมี perk แตกต่างกันไปไม่เหมือนกันกระเป๋า Survival เนี่ยคือถ้าเราล้มแล้วเราไม่ได้โดนซ้ำแล้วถ้าเราอยู่นิ่งๆเนี่ยเลือดเราอ่ะจะไม่ลดครับแต่จะค่อยๆเพิ่มจนถึงเลือด75อันนี้คือสาเหตุที่บางทีเราไปดูสตรีมเมอร์หรือว่าเราไปดูคลิปหลายๆคนแล้วแบบเอ้ยทำไมเขาถึงแบบล้มแล้วเขาเลือดไม่ลดวะเขาใส่กระเป๋า Survival ครับมันทำให้ผมอ่ะรอดออกบ่อยมากสำหรับกระเป๋าตัวนี้แบบคานออกอ่ะคานแบบคาน5ที10ทีอ่ะคานได้ยาวๆเลยครับถ้าไม่มีคนมาซ้ำแต่ถ้าเราไม่มีกระเป๋า Survival ล่ะเราจะเลือกที่จะใช้อะไรส่วนตัวของผมผมจะใช้ตัว Combat MK1 หรือไม่ก็ตัว Combat MK2 ครับแล้วก็ถ้ามีโต๊ะพร้อม craft ละผมจะใช้ Looting MK3 ครับอันนี้ที่เป็น Cautious เพราะว่าอันนี้ไม่ต้องมี Blueprint ก็ craft ได้เอาไปต้นไว้ผมจะใช้3อันนี้ทำไมเราไม่ถึงใช้ Looting เพราะว่า Looting กับ Combat อ่ะมันห่างกันแค่5กิโลเองเว้ยแล้วผมมองว่า5กิโลเนี้ยเราเอาไปใส่ Combat ดีกว่าที่สามารถใส่เกราะฟ้าได้เพราะว่าช่องแบบพวกช่องต่างๆอ่ะมันไม่ได้ต่างกันมาก เพราะงั้นถ้าถามว่าผมจะใช้อันไหนก็ Combat ครับแล้วข้ามไป Looting เอาล่ะหลังจากเลือกกระเป๋าได้ปุ๊บเกาะครับเวลาเราจัดกระเป๋าเนี่ยเราสามารถกดช่องพวกนี้ได้เลยนะว่าเราแบบเอ้ยช่องนี้มันใส่อะไรได้บ้างเราจะได้ไม่งงเนาะ แล้วถ้าเราอยากเลือกของไวๆเนี่ยให้กดชิปแล้วคลิกครับ นี่อย่างนี้ โอเค ต่อมาเวลาผมจัดเนี่ยผมจะจัดตาม category นี้เลยครับต่อมาก็อาวุธเนาะอาวุธเนี่ยปกติผมก็จะเล่น shotgun กับ Anvil ถ้าเป็นแบบผมแบบจัดเต็มนะ ถ้าไม่ได้ไปด่านที่แบบเป็น Stella Montis ผมจะเอา shotgun มาอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นด่านที่กว้างขึ้นมาหน่อย อย่างเช่น Buried City ผมจะเอา Anvil ไปด้วย ในกรณีที่แบบเราต้องสู้กันแบบข้ามตึกอะไรเงี้ย Anvil ก็จะเป็นปืนที่แบบพร้อมรับมือระยะไกลมากกว่า หรือไม่ก็ถ้าเราเลือกที่จะแบบอยากวิ่งฟาร์มจริงๆ ไม่ได้สุงสิงกับใคร เจอคนแล้วไประยะไกลเกินไป ก็เอาไปแค่ shotgun ก็ได้ หรือว่าจะไปแค่ Anvil ก็ได้ เลือกเอาปืนหนึ่ง แต่ถ้าเราอยากจัดเต็มแบบแค่ไหนก็ได้ ของเราฟู่ๆ ไม่ได้จนเนี้ย เอาไป 2 ปืนครับ ต่อมาเวลาเลือกของแต่งเราสามารถกดเข้าไปแบบตรงนี้เลยครับแบบเฮ้ยเราจะเลือกของแต่งอะไรบ้างก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลย เหมือนกับกระเป๋า นี่ก็สมมติผมจะใส่เก็บเสียงผมก็ลากเข้าเลย หรือว่ากด shift เอาก็ได้ หรือถ้าเราจะถอดก็กด shift คลิกได้เหมือนกันครับ ต่อมาหลังจากเลือกปืนเสร็จก็กระสุนเนาะ ผมก็ shift คลิกกระสุนมาอย่างละ2กองครับ ปกติผมจะเอาไปอย่างละ2กองแบบนี้เลย weapon mod เรา skip เนาะ ต่อมาเป็นคำถามที่ผมถามกับตัวเองบ่อยมากช่วงแรกๆเลยว่า เฮ้ย เราลืมอะไรหรือเปล่าวะ ผมมีวิธีครับที่ทำให้เราจัดของได้ไวมากและไม่ลืมของ นั่นก็คือเซตไว้เลยว่าช่องแรกช่อง2ช่อง3มันคืออะไร ส่วนตัวเนี่ยช่องแรกของผมจะเป็น heal ครับ ช่อง2จะเป็นเกราะ ช่อง3จะเป็นระเบิด ช่อง4จะเป็น defib ครับ ไม่ว่าจะเป็นโซโล่หรือว่าจะเป็น trio หรือว่าจะเล่นกันเป็นทีม ผมจะเอา defib ไปเสมอเลย เพราะว่าบางทีมันได้ชุบคนแปลกหน้า ส่วนช่องสุดท้ายจะเป็นของเล่นครับ จะเป็นพวก adrenaline shot หรือว่าจะเป็นควันก็ได้ ซึ่งถ้าผมแบบบางทีแบบอยากจะเต็มผมจะเอาทั้งสองอย่างเลย แล้วสลับเอา ส่วนช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับ survival เท่านั้น มันสามารถใส่พวกของเล่นได้ พวกกับดักของใช้ zipline deadline อะไรอย่างนี้ ซึ่งก็ผมจะเอากับดักไปเนาะเสมอเลย แต่ถ้าแบบเรายังไม่ได้ของเต็ม เรายังไม่มีกระเป๋า looting บางทีผมไม่เอากับดักไปครับ หรือว่าก็จะเอาใส่อย่างนี้ไว้แล้วค่อยสับเอา แต่ปกติก็จะเอาไปตลอด และคีย์ลัดอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ และผมใช้บ่อยนั่นก็คือปุ่ม Alternate ครับ ถ้าเรากด Shift Alternate มันจะเป็นการแบ่งของเข้ามาครึ่งหนึ่งหรือว่าถ้าเราอยากแบ่งกองกระสุนแบบครึ่งๆเนี่ยสามารถกด Alternate ค้างแล้วก็ลากที่ของได้เลยครับ มันจะแบ่งครึ่งหนึ่ง ต่อไป Safe Pocket Safe Pocket เป็นช่องที่ดีมากๆสำหรับเกมนี้ เพราะว่าของมันไม่ตกเนาะ เวลาผมใช้ grappling hook อะผมจะเอามันไว้ใน safe เสมอเลย แล้วถ้าจะใช้ค่อยลากเข้าลากออก ไม่รู้มันจะ nerf ไหมในอนาคต แต่ผมมองว่าแบบนี้ดีละ hook เราจะได้ไม่ตก ช่องต่อมาก็ hatch key ครับ หรือว่า key card ถ้าเราไปตอนกลางคืนเนาะ เพราะตอนกลางคืนใช้ hatch key ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแบบน้ำแข็งอะไรเงี้ย มันใช้ hatch key ได้นะ ก็เอาไปด้วยได้ ส่วนช่องสุดท้ายจะเป็น heal สำรองครับ ผมจะเอา heal เป็น bandage เขียวไป หรือว่าจะเป็นสเปรย์ก็ได้ ก็แล้วแต่สเปรย์ก็ซ่อมให้มากกว่า 50 ตลอด antiseptic ของหมด ก็อันนี้ครับคือการจัดของผม ถ้าเราแบบเซตไว้ในหัวว่าเราต้องการอะไรบ้าง และเรารู้ว่าเราต้องเอาอะไรไปอ่ะมันจะจัดของไวมากไม่เกิน 1 นาทีแน่นอนในการจัดของ เพราะผมมองว่าการเล่นเกมเนี่ยแล้วเวลาเราเล่นกันเป็นทีมมันแบบ pain มากเลยเวลาแบบเฮ้ยทำไมเพื่อนเรามันจัดของนานจังวะเงี้ยเราสามารถกด control หลายๆชิ้นแล้วกด shift คลิกได้นะมันจะโยนของเลยเดี๋ยวผมจะสาธิตการจัดของให้แบบไวๆเนาะก็กระเป๋าก็ปืน ปืนอีกกระบอกหนึ่งเฮ้ยบาเรลไม่ได้วะถอด อันไหนเป็นเก็บเสียงนะนี่เก็บเสียงก็เลือกเอางี้ก็ได้ขั้น2ก็ได้ไม่เป็นไรโอเคแล้วก็กระสุน2แม็ก ก็จำไว้ถ้าใครแบบเพิ่งเริ่มเล่นก็ดูตรงไอคอนก็ได้ครับว่าแบบเอ้ยอันไหนคือกระสุนอะไรอันนี้ก็ heavy เนาะตัวอยู่ไอคอนตรงนี้อันนี้ shotgun ต่อไปก็ยาเกราะ ระเบิด ชุบ กับระเบิด อะดรีนาลีน ควันเอาไปได้ไปก็ได้ไม่ต้องเอาไปก็ได้ ส่วนของใน safe pocket เนี่ยปกติมันไม่ได้จัดอยู่ละ แล้วก็งี้เนี่ยเสร็จละคือจัดของถ้าเรารู้ว่าเราควรจะเอาอะไรไปอ่ะมันจัดไม่นานเว้ยและการที่เราจะมีของพร้อมแบบเนี้ยเราต้องจัดคลังให้เป็นเพราะงั้นเรามาเริ่มเรื่องการจัดคลังเลยดีกว่าคลังในเกมนี้เนี่ยมันมีช่องจำกัดไว้เพราะงั้นมันจะมีปัญหาแบบอุ้ยของเต็มว่ะทำยังไงดีวะบ่อยมากเพราะงั้นคลิปนี้จะไม่คุณของไปเต็มครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราได้อะไรมาเราควรจะเก็บอะไร part หลัง part ที่2ที่จะเป็น part การจัดของเนี่ยว่าอะไรเก็บอะไรขายจะเป็น part ที่ค่อนข้างจะนานหน่อยเพราะงั้นก็อาจจะนานนิดนึงเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยโอเคเวลาผมได้อะไรมาก็ตามหรือว่าเราจะเก็บอะไรก็ตามอ่ะผมจะคิดไว้เสมอเลยครับว่าตอนเนี้ยผมขาดอะไรในคลังอย่างเช่นตอนนี้สถานการณ์ของคลังผมมันดูแบบคร่าวๆแต่มันคงดูไม่ออกหรอกว่าเราขาดอะไรแต่ผมจะเรียงตามนี้ครับก็คือเรามีกระเป๋าไหมถ้าเรามีกระเป๋าเราครับกระเป๋าเพิ่มได้ไหมปกติผมจะเซตไว้ประมาณ 3-4 เซตเราควรจะมีของที่พร้อมที่จะ craft ของต่างๆเนี่ยอย่างน้อย 3-4 เซตครับก็กระเป๋าม่วงมันจะใช้ Advanced Electrical กับ Processor เนาะก็โอเคนี่ไงเรารู้แล้วว่าเราควรเก็บอะไรก็มี Advanced Electrical กับ Processor แล้ว Advanced Electrical เนี่ยมัน craft ได้ที่ Refiner ใช้ Wire กับ Electrical Component Wire เนี่ยหาไม่ยากก็คือย่อยพวกของเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์มันจะได้ Wire เยอะมาก1 stack มันได้ 12 อัน 15 อันสิส่วน Electrical Component ปกติผมจะมา craft ตรงนี้ครับ ใช้พลาสติกกับ Rubber Part หรือว่าจะยิง Wasp กับ Hornet แล้วกดย่อยพวก Wasp กับ Hornet Driver ก็ได้ มันจะได้ Electrical Component ถ้าอยากได้จริงๆอะนะ โอเค ถ้าเรามีกระเป๋าใช้ก็เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเกราะครับ เกราะเนี่ยมันใช้ circuit อันนี้กับแบตเตอรี่ ก็เราต้องดูในคลังเลยครับว่าเรามี circuit กับแบตเตอรี่ไหม ปกติ circuit เนี่ยผมจะมีประมาณ 10 อัน ถ้า 5 อันเนี่ยต้องเริ่มหาละ แล้วก็มีแบตเตอรี่ติดไว้เสมอ ต่อมาปืนครับ ปืนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเรามีปืนพร้อมเล่นไหม ถ้าปืนไม่ค่อยมี ผมจะเริ่มหา Mechanical Component กับ gun part ครับ เราก็จะเริ่มมีแล้วเนาะว่าเราต้องเก็บอะไรบ้าง Mechanical Component คือชิ้นนี้ครับ นี่ gun part คือชิ้นนี้ แล้วก็จะมี gun part แบบชิ้นสีต่างๆ ก็มีแดงเหลืองฟ้าเนาะคือ heavy light แล้วก็ medium เวลาเราจะอัพปืนผมจะอัพไว้เป็นขั้น 4สำหรับปืนที่ผมใช้นะ shotgun นี่ตกบ่อย ผมก็เลยเหลือกระบอกเดียว และถ้าเราไม่เล่นปืนไหน อย่างเช่น Osprey ผมไม่ค่อยเล่น ผมก็จะเหลือไว้กระบอกเดียวถ้า Beretta ปกติผมไม่ใช้ ผมก็จะขายทิ้งนะครับ อันไหนเราไม่ใช้อันไหนเราแบบไม่หยิบไปเล่นชัวร์ๆผมแนะนำให้ขายทิ้ง เพราะว่าคลังจะเต็ม หรือว่าถ้าแบบอุ้ยสถานการณ์มันแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันเยอะเกินไปจริงๆผมเห็นหลายๆคนอ่ะมีช่องปืนอ่ะ40-50กระบอกเลย ถ้ามันเก็บไว้แล้วมันรกคลังขายซะ <laughs> ต่อมาสิ่งที่กินกระสุนกินช่องสิสิ่งที่กินช่องมากๆนั่นก็คือกระสุนครับกระสุนเนี่ยเปลืองที่มากถ้าเป็นไปได้สมมติว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่น light ammo ถ้าเก็บมามันจะเริ่มเยอะใช่ไหมขายทิ้งครับอย่าเสียดาย ถ้าจะใช้ค่อยซื้อใหม่แต่ปกติส่วนตัวผมไม่ค่อยเป็นคนที่ใช้ light ammo บางทีผมจะแบบขายให้หมดเลยเหลือไว้แค่แบบกองเดียวก็ได้ ผมใช้ shotgun กับ heavy เป็นหลักเนาะหรือช่วงไหนแบบผมจะเล่นแบบ Tempest อะไรอย่างงี้ผมก็จะตุนกระสุนประเภทนั้นๆไว้ ต่อมา Weapon Mod Weapon Mod เนี่ยเป็นอะไรที่กินพื้นที่มาก เพราะงั้นอะไรที่เราไม่ใช้เราขายทิ้งครับ หรือว่าแบบมีอีกวิธีก็คือเราใส่ไว้ในปืน วิธีก็คือเอาเมาส์ไปวางครับว่าเฮ้ยเราขาดอะไรบ้าง หรือว่าจะใช้วิธีกดอย่างนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน แต่ว่าปกติผมจะเอาเมาส์มาวางงี้ แล้วผมก็อ่ะเราหา light mag เพราะงั้น light mag Bobcat อ่ะ light mag ไม่ได้ใช้โยนทิ้งครับ หรือว่าย่อยทิ้งก็ได้ muzzle brake อ่ะเรามาหาอุ้ยอ่ะอันนี้ปืนนี้ยังไม่มีจุกเราใส่จุกครับเอ้ยยังไม่มีท้ายใส่ท้าย อ่ะท้ายกับจุก อันนี้สีขาวโยนทิ้ง โอเคเราต้องหาท้ายอีก 3 ปืน จุกอีก 2 ปืน โอเค จุกกับท้ายนี่ใส่จุกได้ใส่ไปก่อน มันจะ save พื้นที่ได้ จุกกับท้ายอ่ะท้ายใส่ไปก่อน ท้ายกับจุก จุกปืนนี่จุก ต่อไปท้ายปืนอีก 2 อัน ก็อันนี้ก็ได้ บางทีแบบเอา Kato มาเล่นแบบเราจะเล่น Kato ก็เก็บไว้ครับ สีขาวโยนทิ้ง เฮ้ยอันนี้ท้ายหรือว่าแบบถ้าเราไม่แบบถ้าเราเห็นว่า padded stock มันไม่ได้ใช้ชัวร์ๆขายทิ้งครับ หรือไม่งั้นก็รีไซเคิลก็ได้ขึ้นอยู่ว่าตอนนั้นเราขาดของหรือขาดเงินเนาะนี่ของแต่งมันก็จะหายไปละ เราก็ได้พื้นที่มาเยอะเลย เอาล่ะ ต่อไป Quick Use Quick Use เนี่ยเป็นช่องที่กินพื้นที่เยอะที่สุดละ และผมมองว่ามันเป็นช่องที่เปลืองที่ถ้าเราไม่ใช้อะไรขายทิ้งครับ อ่ะระเบิดไฟผมไม่ใช้ Heavy Fuel Grenade ผมไม่ใช้เพราะผมจะใช้ Trigger Grenade เป็นหลักเนาะกับดักเราใช้ระเบิดควันเราใช้บ้างเวลาเล่นเป็นทีมก็เก็บไว้ แล้วถ้าเรา craft ไม่ได้ก็เก็บไว้ อะไรที่เรา craft ไม่ได้แล้วเราใช้เป็นประจำเก็บไว้ครับ Trailblazer ระเบิดที่แบบปาเป็นควันแล้วระเบิดผมไม่ใช้เนาะก็ขายทิ้ง เอาล่ะ zipline zipline คุณเป็นคนที่ใช้ zipline บ่อยไหมผมส่วนตัวไม่ใช้ครับ ผมก็เก็บไว้แค่3อันหรือไม่ก็แบบขายทิ้งไปเลย ปกติผมใช้ snap hook เพราะงั้นผมก็ขายทิ้งไว้ก็ได้ หรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ แต่ส่วนตัวผมเก็บไว้1 stack เผื่อแบบบางทีได้ใช้จริงๆ เวลาเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยสำหรับแบบคนที่แบบไม่มี snap hook แล้วผมไปเล่นเป็นทีม ผมก็จะแบบตั้ง zipline ให้เขาอะไรเงี้ยยากเก็บไว้เสมอ ของใน Quick Use เนี่ยพยายามเคลียร์ให้เหลือแต่ของที่เราใช้ครับแล้วมันจะ save พื้นที่ได้เยอะ หลาย ๆ ครั้งที่ผมแบบไปดูแบบกระเป๋าคนอื่นอะเวลาแบบเพื่อนๆเล่นกันเนาะผมจะเห็นแบบอุ้ยมันจะเก็บพวก wolf pack ไว้แบบประมาณแบบ10อันอะแล้วมันไม่เอาไปใช้สักทีเอาไปใช้ซะถ้าไม่ใช้ขายทิ้งครับ <laughs> หรือว่าแบบพวก snap bar ถ้าเราไม่ใช้จริงๆ เราไม่ถนัดขายทิ้งครับหรือว่าย่อยก็ได้อะไรก็ตามท่องไว้เลยนะ ถ้าไม่ใช้ถ้าไม่คิดจะหยิบไปใช้ขายทิ้งครับ มันจะ save ช่องได้เยอะ ต่อมากุญแจ กุญแจเนี่ยผมแนะนำให้เก็บแค่สีม่วงกับสี ฟ้า ไม่ก็เก็บแค่สีม่วงอย่างเดียวเลยก็ได้ แล้วก็จะมีพวก Raider Hatch Key เนาะไอ้พวกกุญแจถ้าถามว่าผมแนะนำอะไรอ่ะผมจะแนะนำให้เก็บประสบการณ์ครับว่าตรงไหนของดี อย่างเช่น Dam เนี่ยมันจะมี Dam Staff Room ตรงนี้ อันเนี้ยของดีมาก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคีย์การ์ดสีเขียวหรือสีฟ้านี่แหละ แต่มันของดีครับ เพราะงั้นเราเก็บคีย์การ์ดมาแล้วลองไปวิ่งดูก็ได้ว่า เฮ้ย ตรงนี้ของดีว่ะ ตรงนี้ของไม่ดี อย่างเช่นไอ้ Spaceport Control Tower Key อ่ะ มันคือตรงไอ้ตึกสูงๆ ผมมองว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีฟ้า แล้วอยู่ในโซนสีแดง แต่ผมขึ้นไปกี่ทีกี่ทีอะของมันก็ไม่ดีเว้ย รู้สึกว่า เอ้ย เราไม่ไปดีกว่า รู้สึกว่าไปแล้วไม่คุ้มอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องไปก็ได้ครับ แต่ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเล่น แล้วยังไม่ค่อยมีบูปิน ผมแนะนำให้วิ่งคีย์การ์ดมัน drop บ่อย เอาล่ะ ต่อมา crafting material crafting material เนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่กินพื้นที่มากๆ และหลายๆคนน่ะแบบไม่รู้ว่าควรที่จะเก็บและทิ้งอะไร เพราะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็อันนี้เป็นพวก core ของ Queen เนาะกับ Matriarch เราไม่เล่นปืนทองแล้วไม่คิดจะเล่นขายทิ้งครับ หรือว่าจะเก็บไว้ประดับคลังก็ได้ ต่อมา Complex Gun Part Complex Gun Part เป็นอะไรที่ผมอะมานั่งคิดดูดีๆแล้วเราไม่ควรที่จะเก็บไว้เพราะว่ามันเอาไว้ craft ปืนทอง ถามว่าเราได้ craft ปืนทองมาเล่นบ่อยไหม ถ้าเราไม่ได้ล่าบอสช่วงนั้นอะไม่แนะนำครับ ขายทิ้งซะ ไม่ต้องเสียดาย <laughs> มันเป็นสีม่วงเว้ย แต่มันไม่ได้ใช้ ของม่วงหลาย ๆ ชิ้นในเกมนี้เนี่ย มันไม่ค่อยได้ใช้เว้ย ต่อมา Exodus Module Exodus Module เนี่ยเอาไว้ craft Snap Hook เป็นหลักเลย เพราะว่าพวก Tempest Volcano Hullcracker Bobcat ผมไม่เคย craft และผมไม่มีบูปิน ผมว่าน้อยคนมาก ๆ ที่จะเก็บชิ้นนี้ไว้ ก็อันนี้แล้วแต่คนแล้วกันว่า Tempest Volcano Bobcat คุณ craft มาเล่นไหม คุณมีบูปินไหม ถ้ายังไม่มี ผมแนะนำให้ขายทิ้ง หรือไม่ก็เหลือแค่ 6 อันก็ได้สำหรับซ่อม Snap Hook เนาะไม่สิสำหรับ craft Snap Hook ถ้าคุณมี blueprint Snap Hook นะ Snap Hook จะ drop Snap Hook blueprint เนี่ยจะ drop ตอนฟ้าผ่า จะ drop บ่อย ถ้าใครอยากไปหาก็ไปหาได้ ต่อมา Magnetic Accelerator อันนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยครับ ถ้าคุณไม่เล่นปืนทองก็ขายทิ้งก็ได้ หรือว่าจะย่อยก็ได้ มันจะได้นี่ Advanced Mechanical Component ก็ขึ้นอยู่ว่าเราต้องการเงินหรือว่าของเนาะ อะไรแบบนี้เนี่ยเราสามารถย่อยได้ ก็ดูว่าย่อยหรือจะ craft เอ้ยหรือว่าจะขาย ต่อมา Power Rod Power Rod นี่ผมใช้ซ่อม Snap Hook บ่อยครับ เพราะว่าถ้าเวลาเราซ่อม Snap Hook อ่ะมันใช้แค่ Power Rod กับ Exodus Module สองชิ้นเนี่ยเก็บไว้ให้มัน balance เท่าๆกัน เอาไว้ craft เอาไว้ซ่อม Snap Hook เนาะ ต่อมาพวก driver บอสต่างๆ ปกติผมจะย่อยทิ้งครับ เพราะว่ามันได้พวกไอ้ Advanced Electrical Component เนาะเอาไว้ craft กระเป๋ากับ Hash Key ก็เราก็ที่ driver ผมย่อย อ่ะ ชิ้นต่อมา Advanced Arc Power Cell อันนี้เป็นไอเทมทำเงินของช่วงนี้เลยก็คือ ไปล่าบอสตัวใหญ่มา แล้วเอาไป craft เป็น Energy Clip แล้วเอาไปขายครับ นี่มันจะอยู่ใน Workbench นี่ แต่การที่เราจะ craft อันนี้ได้เราต้องมีบูปินปืนทองนะ ก็เนี่ยเราจะ craft มาแล้วก็ขายทิ้งอย่างนี้ปกตินะ ที่แบบเอาไว้ทำเงิน ถ้าเราร้อนเงินจริงๆ วิธีนี้เป็นวิธีที่ดี ต่อมา Advanced Electrical Component ก็พูดถึงตะกี้แล้วเนาะเอาไว้ craft กระเป๋าม่วงกับเอาไว้ craft Hatch Key Advanced Mechanical อันนี้เอาไว้ตีบวกพวกปืนม่วงกับปืนฟ้า นี่ปืนม่วงไม่มีให้อัพแล้วเนาะ <laughs> โอเค ต่อมา Arc Circuitry อันนี้ให้เก็บไว้ครับสัก 10 อัน อันนี้ผมจะเก็บไว้ 10 อันเสมอเอาไว้ craft เอาไว้ซ่อม Medium Shield เนาะ ต่อมา Motion Core Motion Core เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้เก็บเท่าไหร่ ถ้าจะเก็บเก็บก็ต่อเมื่อเราจะ craft Wolf Pack Arc Thermo Lining อันนี้เอาไว้ย่อยเป็นผ้าได้ครับ Explosive Compound อันนี้เอาไว้ craft พวกระเบิด มันจะมีระเบิด Wolf Pack อย่างเดียวเลยที่ผมใช้นะ ก็เก็บไว้แต่ไม่ต้องเก็บไว้เยอะก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ Wolf Pack ไหมหรือจะย่อยเป็นชิ้นเล็ก เอาไว้ craft Trigger Nade ก็ได้ เพราะว่าระเบิดเดียวที่ผมใช้อะจะเป็น Trigger Nade ครับ Trigger Nade เป็นระเบิดที่พึ่งพาได้ดีที่สุดละแรงกว้างแล้วก็ craft ง่ายใช้ processor กับ Crude Explosive ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำ guide การหาของอีกทีหนึ่งพวกของอิเล็กทรอนิกส์เนาะแต่ถ้าใครแบบไม่รู้ว่า processor หาจากไหน หาจากพวกตู้ไฟทั้งหลายอะครับ หาง่ายมากพวกอิเล็กทรอนิกส์นะ เรากลับมาที่ crafting material ต่อ เอาล่ะ ต่อมา heavy gun part ไอ้พวก gun part 3สีเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นปืนไหนเป็นหลัก อย่างผมจะเล่นพวก anvil กับ shotgun ใช่ไหม ผมก็จะใช้ heavy เยอะครับ ก็เก็บ heavy ไว้เยอะๆก็ได้ Hornet Driver Hornet Driver เนี่ยปกติผมจะย่อยในเกม มันจะได้ Electrical Component 1 อัน หรือว่าจะเอามาเก็บมาย่อยที่บ้านก็ได้ อันนี้แล้วแต่ Industrial Charger ปกติผมจะขายทิ้งเพราะมันเอาไว้ craft ใน Heavy Shield เนาะ คือถ้าเราย่อยอันนี้มันจะได้ Heavy Shield เอ้ย มันจะได้ Voltage Converter ที่ไว้ craft Heavy Shield อีกทีหนึ่ง ซึ่งปกติผมไม่ใช้เกราะม่วง ผมขายทิ้งครับ พวก gun part เราข้ามเนาะ Mod Component Mod Component เอาไว้ craft พวกของแต่ง ผมจะมีติดคลังตลอดและใช้ตลอดเลย และมัน craft ได้ด้วยการเอาสปริงมาผสมกับ Mechanical Component ใช่ไหมนะ ใช่ นี่ งั้นก็ต้องหาสปริงให้เป็น ซึ่งสปริงเนี่ยจะได้จากพวก Rust 2 Processor นี่ก็ใช้กับหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลย ต้องเก็บเสมอเลย ตุนไว้เยอะก็ดี Processor เอาไว้ craft Raider Hatch Key ครับ Arc Alloy เอาไว้ craft เป็น Arc Circuitry หรือว่าจะขายทิ้งก็ได้ แต่ปกติผมจะเก็บไว้ craft เป็น Arc Circuitry เพราะ Arc Circuitry บางทีมันหายากรีก็เก็บไว้ครับ ได้ใช้ตลอด Canister ผมแนะนำให้เก็บไว้ประมาณ 3 stack กำลังดี ที่เหลือก็ขายทิ้ง มันเอาไว้ซ่อมแบบซ่อมสเปรย์ แล้วก็เอาไว้ทำ smoke หรือว่า Heavy Fuel Grenade Heavy Fuel Grenade เนี่ย ถ้าเรายังไม่มี Trigger Nade Blueprint เราจะใช้ระเบิดนี้เป็นหลัก เพราะว่ามันกว้างเนาะ ระเบิดหลักๆใช้2อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันแคบมากแล้วมันเบา ไม่ใช้จะดีกว่า แต่ถ้าแบบมีติดตัวไว้แล้วแบบไม่มีอะไรใช้จริงๆ เออ มันก็ใช้ได้แหละ โอเค ต่อมาเนาะก็จะเป็นตัว Crude Explosive Crude Explosive เนี่ยต้องเก็บไปเยอะมากๆครับ เพราะว่ามันเอาไว้ทำระเบิดหลักๆเลยอันนี้ เอาไว้ทำระเบิด Trigger Net ผมเก็บไว้เยอะมากนี่ สมมุติว่าแบบระเบิดผมหมด ผมก็ craft พร้อม craft เลยแบบ 20-30 อันนี่ ต่อมา duct tape duct tape เอาไว้ craft ของแต่งสีเขียวกับสีฟ้า เอ๊ะสีฟ้าได้ไหมวะ อ๋อสีเขียวอย่างเดียว ซึ่งต้นเกมอ่ะผมจะเก็บไว้เยอะสำหรับแบบ duct tape นะ ถ้าคุณเล่นพวกปืนอย่างเช่น Renegade Stable Stock เป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็ Compensator เนี่ยดีมาก แต่ Compensator มันใช้ wire เนาะ ซึ่งหาง่าย duct tape เนี่ยค่อนข้างยาก แต่ว่าช่วงหลังไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ถ้าของเราเต็มก็ขายทิ้งก็ได้ครับ ตัวจะย่อยเป็นผ้า Durable Cloth ต้องเก็บไว้เยอะมาก เพราะว่าเราไว้ทำฮิวแต่ถ้าเราเก็บไว้เยอะเกินไปมันก็จะเป็นแบบผมครับ ก็คือฮิวมันเริ่มล้น เราก็ต้องเตือนตัวเองว่า เฮ้ย เลิกเก็บผ้าได้แล้วต่อมา Electrical Component ครับ อันนี้เอาไว้ครับขั้นต่อเป็น Advanced Electrical Component Magnet เอาไว้ครับกระเป๋า 2 ถ้าเรา late game แล้วผมแนะนำเก็บไว้ stack หนึ่งในบางทีเราจะได้ใช้ craft บางอย่างอย่างเช่นแบบอะไรก็ตามอ่ะเก็บไว้ stack หนึ่งก็ได้ น้ำมันเนี่ยเป็นไอเทมที่ผมเก็บมาเพื่อย่อยเป็น chemical ครับ เพราะงั้นถ้าใครหา chemical อยู่เก็บมาเราย่อยเป็น chemical ได้ Mechanical Component อันนี้ใช้เยอะมาก เพราะว่ามันเอาไว้ทำเป็น Advanced Mechanical เนาะแล้วเวลาเราอัพปืนขึ้นขั้น 4 เนี่ยมันใช้เยอะมาก และอัพปืนพวกปืนเขียวเนี่ยใช้ Mechanical เยอะมาก เพราะงั้นเก็บไว้เยอะๆครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พออันนี้ gun part ก็เหมือนกัน gun part ก็มีไว้เท่าไหร่ก็ไม่พอเช่นกัน Steel Spring ก็คล้ายๆกันเลยครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอเหมือนกันไอเทมชิ้นนี้ เพราะว่ามันใช้ทำ Advanced Mechanical Component ด้วยเนาะ ซึ่งไอ Advanced Mechanical กับ Mod Component เนี่ยแม่งใช้อันเดียวกันเลยเว้ยของแต่งใช้เหมือนกันเด้เพราะว่ามันควรมีความหลากหลายกว่านี้นะจริงๆจริงๆแล้วเพราะว่าสปริงแม่งโคตรหายากแล้วมันก็โคตรไวอ่ะเทียบกับ wire แล้วที่ตาหนึ่งอ่ะเราสามารถฟาร์ม wire แบบ 30-40 อันได้ชิวๆเลยเว้ยต่อมา Arc Power Cell Arc Power Cell ได้จากพวก Hornet Wasp หรือว่าทุกตัวที่เป็น Arc เลยเนาะปกติผมจะเอามาเก็บไว้แล้ว craft กับ Rubber Part มันจะได้ฮิวเกราะก็เก็บไว้ก็ได้ ข้อผ้าเหล็กพลาสติก พวกนี้เก็บไว้เสมอ ผมจะไม่ขายเลยเพราะว่ามันได้ใช้ตลอดครับ ถามว่าได้ใช้กับอะไร ได้ใช้กับ Refiner ครับ นี่ Rubber Part จะเอาไป craft กับ Metal ได้ Mechanical ส่วนไอ้ Electrical Component ใช้พลาสติกกับ Rubber ผ้าก็ทำมาเป็นผ้าเขียวได้เนาะส่วน Chemical เอาไว้ทำระเบิด ซึ่งมันกลายเป็นว่าของเริ่มต้นทุกอย่างอ่ะมันได้ใช้เสมอเลย และมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะงั้นเก็บไว้ครับ หรือถ้าแบบมันแบบเยอะจริงๆล้นจริงๆ ก็ย่อยทิ้งก็ได้ครับ ถ้าแบบเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้จริงๆเนี่ย แต่ประมาณ 90% ผมว่าผมไม่ค่อยได้ขายหรือย่อยเลย คือถ้าถามว่า แบบเราผ้าเยอะจริงๆ เอาไปทำยังไงดี ระบายยังไง เรามี 76 อันอย่างเงี้ย ผมจะเป็นพี่เลี้ยงผ้าให้เพื่อนครับ ก็คือ เฮ้ย ไม่ต้องเอายาไป เดี๋ยวเลี้ยงยาให้ แล้วเอาผ้าไปให้ทั้งทีมเลยครับ เอาไปให้มัน10อัน แป๊บๆมันก็หมด <laughs> เพราะว่ายาพวกเนี้ยเป็นอะไรที่หมดไวมาก โอเค ตรง crafting material หมดแล้วเนาะ เอาล่ะเท่านี้ครับสำหรับการจัดของ ส่วนที่เหลือที่เป็นไอเทมต่างๆที่เจอในเกมที่มันจะเขียนว่า can be recycled to crafting material แบบเนี้ย แบบเหมือน Queen Reactor เนี่ย ปกติจะย่อยทุกอย่างเลยครับ แล้วเก็บไว้แต่ของพวกเนี้ยที่ผมโชว์ให้ดู ของเหล่านี้เป็นของที่ได้ใช้เสมอ เพราะงั้น เมมไว้ก็ได้ครับว่าภาพเหล่านี้คือของที่พยายามเห็นและจดจำไว้ว่าเราใช้เสมอและใช้ตลอด อะไรก็ตามที่ไม่เห็นอยู่ใน list นี้ ขายทิ้งไม่ก็ย่อยให้หมดครับส่วนของขายก็ขายเสมอเลยพวกเป็นเพชรเนาะ หรือว่าพวกผักนี่ก็ขายทิ้งถ้าเราไม่ได้เอาไปส่ง quest แล้วนะ ปูปิ้นจะเก็บไว้ให้เพื่อนก็ได้หรือจะขายก็ได้ อันนี้แล้วแต่ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบครับ คลิปนี้ค่อนข้างยาวเลย หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบเลยครับ